กินข้าวหมกปลาอย่างจะเบ้าหลาย เออ มามา มาด่ากูแหละ กูสิหัวเตอะหัวเติงใส่ หัวแหละเนาะ กูเป็นคนว่ากูเป็นแหละ สายตาบดีไปตัดแว่น กินข้าวกับมือแหละพี่น้อง แซ่บ อะไรมากมายชีวิต เดี๋ยวก็ตายจากกันแล้วทำไมไม่ทำให้ตัวเองมีความสุข ไพ่สิอยู่คำฟ้า
กู มึงยังบอกว่ามึงสิอยู่ฮอดร้อยสองปี
น้อยสองปีนะมันเป็นกำหนดอายุขัยของกู กูก็มีความสุขในชีวิตประจำวันของกู
กู เอากูเด คันมึงฮู้ฮอดปานนี้กูเท่าใด
เอ้ามึงก็สิ อยู่ดูแลกูจนร้อยสองกูร้อยสองมึงเท่าใดล่ะ
ก็สิบ่ให้กูตายก็เด็ดขาด
ตายพร้อมกัน
โอ๊ยมึงอย่า ไม่ ก็หามเขาที่หามบ่ถึก มึงสิบ่บ่บ่
อีหยัง
คันมึงอยู่ฮอดวันนั้นกูตายก่อนก็ได้แหละเอาบ่ได้ว่าดอก
อีหยังร้อยสองปีเองมันก็บ่ได้หลายเด้ เออ
เออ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 อยู่นำก็อยู่เดี๋ยวกูอยู่เป็นหมู่
เออก็อยู่เป็นหมู่กันน่ะเนาะ ชมจากกำแพงเพชร แซ่บบอแซ่บจ้ากินกับมือค่ะ
เดี๋ยวกูอยู่เป็นหมู่
แซ่บ อืมต้องเห็นอย่างไรไม่ต้องอะไรมากมายหรอกทุกคน เห็นไหม อยู่ซื่อๆกับตายก็มีนอนอยู่ซื่อๆกับตายก็มีบ่อึดบ่อยาก
คันซั่นบ่ต้องอยู่ฮอดร้อยสองปีอยู่ซื่อๆให้มันตายเองซินะ บ่ต้องเฮ็ดอิหยัง
ยังสิมาเครียดกันด่ากัน ผ่านโซชงโซเชียลเว้ยพวกนี้ไร้สาระ
ก็เขาสั่งเนาะเขาเขาสั่งมึง
แล้วสั่ง
เฮ้ย
สั่งเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยังให้เอาเขาเฮ็ดหยังให้เอาก่อนสิสั่งอ่ะ
ก็เขาบ่มัก ก็เขาบ่มักคนคือมึงคือกูเขาก็สั่งตัวเนาะ
ก่อนสิไปหาสั่งคนอื่น
สั่งเจ้าของ
กรุณาสั่งโตเจ้าของก่อน จริง
อีหลี
เกลียดตัวเองให้มากๆถ้ารักคนอื่นไม่เป็นอ่ะ ถ้าไม่รู้จักรักอ่ะเกลียดไปเลยเกลียดเจ้าของอ่ะไม่ต้องไปหาเกลียดผู้อื่นหรอก ถ้าเกลียดคนอื่นแล้วคนอื่นได้ดีแล้วมันจะอ้ายมันจะปี๊ดแตกเกลียดตัวเอง
กัดออกไปลูก
อืม
มากัดออกไปก่อนเร็วๆลูกไป
สั่งตัวเจ้าของสั่งให้ตายโลดสั่งจักกระเดวกระเดวกระเดวโอ๊ยกูสั่งตัวกูเองกูสั่งกูสั่ง อีหลีไม่ต้องอะไรมากมาย
มึงที่จังใดได้ก็เขาสั่งก็สั่งไปเป็นอย่างเนาะ
เนาะ
สกูตเตอร์ชาร์จเต็มหรือยัง
อืมชาร์จไว้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะ ลูกมึงกับค้ำรถ คุณ
เครียดให้กู ว่ากูสิพากลับกรุงเทพ
เอาต้องไปเรียนได้ละลูก
ขอกาแฟกินก็บ่ได้ บัดนี้คุณยายบอกว่าให้กูไปเรียนแทนลูก แล้วก็ไม่ให้กูมาสอนลูกว่าซั่น มึงคิดเบิ่งเอาแต่ละอย่างแต่ละแนว
ข้าวจะติดหลอดติดลมบอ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  อันตี้ย่ำแบบละเอียด อืม
เฒ่าปานนี้แล้วสิมาติดหลอดลมก็บ่แม่นดอกหวาแต่เจเดนปานนี้ก็ยังกินบ่เคยติดหลอดลมจักเทื่ออยู่
หมกปลา เอาเข้าอีกก่อน
เจเดนก็หัวแต่เกิด ผู้ใดสิกินข้าวมึงบ่ได้กินคือมึงเด้
อีหยัง
อันนี้เอาไว้ให้ให้เจเดน นอนได้